ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะหยุดอยู่บ้านเพื่อชาติกันนะครับ และถ้าหากว่าคิดถึงฟุตบอลไทยลีก ตอนนี้ True Vision นำเทปบันทึกการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกมาให้ได้ชมกัน โปรแกรมย้อนรอยไทยลีกวันนี้ วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี มาดูโปรแกรมย้อนรอยไทยลีก สองพันยี่สิบ ในวันศุกร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มถ่ายทอดในเวลา สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงตรง สมุทรปราการซิตี้จะพบกับ True Bangkok United อีกหนึ่งคู่จะเริ่มในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรง ระยอง เอฟ ซี จะพบกับ เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด โดยทั้งสองคู่จะถ่ายทอดให้ได้ชมกันผ่านทาง Facebook Fanpage และ YouTube Channel ของ True Vision นะครับ โดยผลการแข่งขันของทั้งสองคู่เป็นดังนี้นะครับ สมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านแพ้ให้กับ True Bangkok United ไป หนึ่ง ประตูต่อสอง และระยอง เอฟ ซี ก็เปิดบ้านแพ้ให้กับ เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด ศูนย์ ประตูต่อสาม เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับ สำหรับโปรแกรมย้อนรอยไทยลีก สองพันยี่สิบ ในวันนี้ เวลาเที่ยงตรง สมุทรปราการซิตี้จะพบกับ True Bangkok United และในเวลา ห้าโมงตรง ระยอง เอฟ ซี จะพบกับ เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด และถ้าหากว่าต้องการรับชมนะครับ เราทำลิงก์ด้านล่างของ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ของ True Vision ไว้ให้แล้วนะครับ สามารถคลิกชมกันได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ